สวัสดีครับผมสายตีมิวสิคครับผมวันนี้ผมมีกีตาร์สวยๆเอามาฝากให้กับเพื่อนๆที่อยากได้กีตาร์สวยๆเอาไว้เล่นในราคางบประมาณที่ไม่บานปลายจนเกินไป นะครับผมตัวนี้ ED49 ขนาด 42 นิ้วทรง Gibson สวยมากเลยทรงน้ำเต้าทรงจัมโบ้นะครับผมสวยมากตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนงานดีมากเลยคุ้มเลยราคานี้ถือว่าเกินคุ้มเลยบนห้างนี้เกือบ 5,000 นะครับผม แล้วก็มีภาคไฟฟ้าด้วยตั้งสายในตัวได้เลย ภาคไฟฟ้าจะเป็นของ Fishman นะครับผมสายที่ติดมาจะเป็นสายเบอร์ 10นะครับผม touching ดีมากตัวนี้แล้วก็คอดีด้วยคอเล็กด้วยถือว่าเอาไว้เล่นแบบสบายมือกันไปเลย เสียงดีเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนนะครับผม โอ้น่าเล่นมากเลย เดี๋ยวเรามา strum คอร์ดกันดู เสียงออกใสๆนุ่มๆถือว่าโอเคเลยนะครับกีตาร์จริงๆอะกีตาร์โปร่งถ้าจะให้เล่นหากีตาร์เสียงดีๆหาพวกเสียงใสๆอุ่นๆเอาไว้แบบ strum คอร์ดมันๆนะครับผม ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ ลูกค้าผมเอาไว้เล่นงานเยอะเลยนะเอาไปเล่นในร้านก็มีนะครับผม ตัวนี้ราคาไม่แพงครับผมอยู่ที่ 3,500 นะครับผมมีกระเป๋ามีสายแจ็คให้ครบเรียบร้อยหมดเลยลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม กีตาร์ที่ร้านอยาก set up ไว้ให้เรียบร้อยปรับแต่ง touching ไว้ให้เรียบร้อยหมดเลยลูกค้าเอาไปถึงก็เอาไปใช้งานได้เลย 3,500 ค่าจะส่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมแบบโอนถ้าเก็บปลายทางค่าจะส่งอยู่ที่200 บาทนะครับผมกรณีที่เก็บปลายทางขออนุญาตเก็บมัดจำค่าส่ง200 บาทนะครับผมค่าจะส่ง200 บาทไม่แพงหรอกครับผมมัดจำไปเถอะเพราะว่าที่ให้มัดจำเพราะว่าการพวกเรียนสั่งของเล่นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่เอาของตีกลับมาทางร้านจะเสียหายจะเสีย2ต่อนะครับผมไม่ใช่แค่ต่อเดียว <laughs> มันไม่คุ้มกันเลยนะครับผม200 บาทไม่ต้องกลัวร้านโกง การที่เราจะซื้อของว่าจะ ถูกโกงหรือไม่ถูกโกงว่าเขามีหน้าร้านจริงไหมถ้าไม่มีหน้าร้านจริงอ่ะไม่เอามาลงใน YouTube แบบนี้หรอกนะครับผมเช็คประวัติดูได้เลยหน้า Facebook ผมก็ได้เข้าไปแอดเป็นเพื่อนแล้วก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยสินค้ามีหลายแบบนะครับผมสินค้าผมจัดส่งทุกวันย้ำนะครับผมจัดส่งทุกวันไม่มีวันขาดนะครับผมดูหน้า Facebook ได้เลยหรือแอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผม สินค้าจะส่งทั่วประเทศไทย โอเคตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 นะครับผมเป็นโปร่งไฟฟ้าถือว่าคุ้มเลย42 นิ้วนะครับผม บางท่านถามหากีตาร์45 นิ้ว <laughs> ไม่มีกีตาร์ไม่มีทำมา45 นิ้วเต็มที่ก็42 นิ้วทรงจัมโบ้ก็คือว่าเป็นทรงที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผม เสียงดีตัวนี้ใช้ได้เลย โอ้เสียงดีมาก อันนี้เป็นเสียงที่ผมต่อเข้ากับตู้แอมนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเปล่าๆอันนี้ผมปิดแอมแล้วนะ อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าๆเลยนะ เสียงดีครับผมเสียงดีใช้ได้เลย โอเคสนใจก็ทักแชทเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมถ้าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ